สวัสดีค่ะพบกับช่องคนใต้สไตล์บ้านๆค่ะ วันนี้มีคนให้ผึ้งมาค่ะเพื่อนๆเป็นตัวอ่อนที่มันอยู่ในรังมันนะคะก็เลยลองเอาเอามาต้มก็บอกว่าให้ต้มแล้วมันจะออกแยกตัวออกมานะเพื่อนๆไม่เคยทำทำไม่เป็นค่ะก็ก็บอกว่าให้ต้มก็เลยลองต้มแล้วมันจะเป็นตัวตัวหลุดออกมาเองค่ะ นี่วันนี้ทำเมนูนี้เพื่อนๆลองทำกินเลยเพื่อเพื่อร้อยค่ะ ตำลาบค่ะลาบลูกผึ้งหรือว่าลาบตัวอ่อนผึ้งค่ะเพื่อนๆลองกินเลยค่ะ นี่ค่ะลองทำแล้ว ลองแลกก่อนว่าร้อยไม่ร้อยมันจะเหมือน เหมือนอะไรอะลาบไข่มดแดงแต่ แต่ตั้งภาคอีสานก็ทำไหมนะค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ค่ะ เสร็จเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วลองชิมแล้วมันก็ร่อยดีนะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะมันๆนะคะมันจะรสชาติมันตัวผึ้งมันจะมันๆค่ะ คือสรุปว่าเมนูนี้ได้ค่ะเพื่อนๆร่อยดีค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆลาบผึ้งค่ะ